สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
เพื่อที่จะตามหากล้วยไม้เขี้ยวเพลิง เจียงอี้ได้เข้าไปในซากปรักหักพังสลายบาปและไปกับอีฉานและหยินรั่วปิง เขาหลอกเสียเฟยและฉกกล้วยไม้เขี้ยวเพลิงมาพร้อมกับสมุนไพรวิญญาณอีกมากมาย ก่อนหน้านี้เจียงอี้ไม่มีเวลาได้ตรวจสอบสมุนไพรวิญญาณที่ได้มา และเมื่อทำสงครามกับจักรพรรดิอุดร เขาก็ลืมมันไปสนิทและในตอนนี้เขาก็นึกขึ้นได้ถึงเรื่องนี้ สมุนไพรวิญญาณที่เติบโตในน้ำมักเป็นธาตุวารี ส่วนที่เติบโตบนหิมะมักเป็นธาตุน้ำแข็ง และสมุนไพรที่เติบโตในทะเลเพลิงก็น่าจะเป็นธาตุอัคคีโดยธรรมชาติ มีบางอย่างที่อยู่ในมือของเจียงอี้สว่างขึ้นมา เขาแบมือออกมาและเห็นดอกบัวสามใบ นี่เป็นสมุนไพรวิญญาณชิ้นสุดท้ายที่ปะทุออกมาจากทะเลสาบเพลิง ตามหลักแล้วมันน่าจะเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุด ดอกบัวนั้นเริ่มแกว่งไปมาราวกับว่ามันยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งมันแสดงให้เจียงอี้ได้เห็นว่าสมุนไพรชนิดนี้ล้ำค่ามาก ขัดเกลาเจียงอี้เริ่มกังวลในการขัดเกลาแก่นของราชันอสูรน้ำแข็งถือเป็นเรื่องใหญ่ หากเกิดสิ่งใดผิดพลาดเขาอาจจะไม่สามารถแก้ไขความผิดพลาดนั้นได้ ยิ่งไปกว่านั้นเจียงอี้ยังไม่รู้ด้วยว่าสมุนไพรดอกบัวนี้เป็นสมุนไพรวิญญาณชนิดใด ใครจะไปรู้ว่ามันจะทำหน้าที่คอยควบคุมพลังน้ำแข็งหรือไม่ แต่มันก็เท่านั้นตั้งแต่ที่เขาได้พบซูรั่วเซี่ยครั้งที่สอง เขาก็พบว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะสงบสติตัวเอง ทุกวันที่ผ่านไปนั้นราวกับถูกทรมาน เจียงอี้แทบรอไม่ไหวที่จะพัฒนาพลังของตนเองและกวาดล้างเผ่าพันธุ์คนแคระและกลับไปยังราชวังศักดิ์สิทธิ์จักรพรรดิลี้ลับเพื่อนำของของนิกายสุขาวดีซ่อนเร้นมาเพื่อช่วยซูรั่วเซี่ยแล้ว เจียงอี้ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนของเขาได้ และไม่อาจปล่อยให้คนอื่นรู้ว่าแก่นของราชันอสูรน้ำแข็งอยู่กับเขาด้วย นั่นคือเหตุผลว่าเหตุใดเขาถามแต่โมเอย่าเอ๋อและไม่ถามโมเอฉีและคนอื่นๆเรื่องราชันอสูรน้ำแข็งมากนักจากรูปลักษณ์แล้วโมเอย่าเอ๋อก็รู้เรื่องนี้เพียงแค่ผิวเผินเท่านั้น เจียงอี้มั่นใจว่าแม้ว่าเขาจะถามอะไรเพิ่มเติม นางก็คงจะไม่สามารถอธิบายได้เช่นกัน ตั้งแต่ที่โมเอเฉินไปทะเลน้ำแข็ง เจียงอี้ก็คาดเดาว่าเขาน่าจะใช้เวลาอีกหลายวันกว่าจะกลับมา ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดที่เจียงอี้จะขัดเกล่าแก่นของราชันอสูรน้ำแข็ง หากเขารอจนกว่ามวยเฉินจะกลับมามวยเฉินอาจจะสังเกตเห็นแหล่งพลังงานน้ำแข็งขนาดใหญ่เช่นนี้ได้ จะขัดเกล่าหรือไม่ขัดเกาดี เจียงอี้ตีกับตัวเองอยู่นานเขาหลับตาลงเพื่อไตร่ตรองทางเลือกของเขาไม่กี่วินาที ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจที่จะขัดเกล่าแก่นของราชันอสูรน้ำแข็ง การต่อสู้ที่ทะเลน้ำแข็ง เจียงอี้สังหารประมุขน้อยทั้งสามเผ่าไปแล้วและทำให้เกิดการต่อสู้ระหว่างสามเผ่ากับนิกายคมดาบตั๊กแตน เหมยเฉินเองก็ไปที่นั่นด้วยเช่นกัน ก่อนที่เจียงอี้จะออกมา เขายังเห็นเผ่ามังกรเชือเหวินออกมาสร้างปัญหาให้เฉาต้วนเทียนและยังมีนิกายอื่นอีกมากมายที่เข้าไปพัวพันกับการต่อสู้นี้ อาจกล่าวได้ว่าความโกลาหลกำลังปะทุขึ้นในเขตแดนหิมะก็เป็นได้ แม้ว่าผู้อาวุโสที่ห้าจะช่วยเขาและเฉาต้วนเทียนได้ปล่อยราชันอสูรน้ำแข็งออกมา แต่มันก็ยังมีช่องว่างในเรื่องนี้มากเกินไป นอกจากนี้เจียงอี้ยังได้แก่นพลังของราชันอสูรน้ำแข็งมาด้วย หลังจากสูญเสียประมุขน้อยและยอดฝีมือมากมายไป ทั้งสามเผ่าพันธุ์จะต้องเดือดดาลมาก ไม่มีผู้ใดรู้ว่าสิ่งต่างๆในเขตแดนหิมะจะเป็นไปในทางใด ด้วยความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นในเขตแดนหิมะยามนี้ ผู้ใดจะร่วงรู้ว่าวันรุ่งขึ้นจะเกิดสิ่งใดขึ้น หากตัวตนของเจียงอี้ถูกเปิดเผย แม้แต่เหมยเฉินเองก็ไม่สามารถปกป้องเจียงอี้จากความเกรี้ยวโกรธของสามเผ่าพันธุ์ได้ นั่นคือเหตุผลที่เจียงอี้ตัดสินใจที่จะเสี่ยงในตอนนี้และขัดเกล่าแก่นพลังของราชันอสูรน้ำแข็ง หากมันสามารถเปิดใช้งานเตาหลอมศักดิ์สิทธิ์ได้ เขาก็จะพอมีหนทางขึ้นไปสู่การทะลวงขอบเขตกึ่งเทพได้ ฟังนะ ข้าจะเข้าสมาธิ10 วันเพื่อพักฟื้น ข้าไม่ต้องการจะพบหน้าใครเลยแม้แต่สตรีศักดิ์สิทธิ์ก็ตาม เจียงอี้เดินออกมาจากประตูและบอกทหารทั้งสี่ที่ยืนเฝ้าอยู่10 วันก็เพียงพอสำหรับเจียงอี้ในการขัดเกล่าแก่นพลังราชันอสูรน้ำแข็งแล้ว ทหารทั้งสี่เองก็เชื่อฟังมากเช่นกัน พวกเขาปิดประตูทันทีและเจียงอี้ก็กลับเข้าไปข้างในพร้อมกับนำแก่นพลังออกมาอย่างระมัดระวัง มันจะต้องขัดเกล่าอย่างไรกันนะ เจียงอี้ถือดอกบัว3ใบในมือข้างหนึ่งและถือแก่นพลังราชันอสูรน้ำแข็งไว้อีกข้างหนึ่ง เขามองพวกมันอย่างสับสนเพราะไม่รู้ว่าจะเริ่มขัดเกล่าอะไรก่อน ข้าน่าจะขัดเกล่าพวกมันไปพร้อมๆกัน ทันทีที่เจียงอี้ตัดสินใจเขาก็ปล่อยแก่นแท้พลังของตัวเองออกมา2ลูกเพื่อห่อหุ้มดอกบัว3ใบและแก่นพลังของราชันอสูรน้ำแข็ง ลูกน้ำแข็งและลูกไฟเริ่มกระบวนการกลั่นกรองทันที เจียงอี้คาดเอาไว้ว่าร่างกายของเขาอาจไม่สามารถทนทานต่อแรงกดดันนี้ได้ ดังนั้นเขาจึงขัดเกล่ามันทั้งสองสิ่งเพื่อให้มันค่อยๆเป็นไป ช่วงเวลาที่แก่นแท้พลังของเจียงอี้สัมผัสกับดอกบัวสามใบและแก่นพลังอสูร ร่างกายของเจียงอี้ก็สั่นสะท้านอย่างรุนแรง แม้แต่ดวงจิตวิญญาณของเขาก็สั่นสะท้านไปหมดเมื่อพลังที่น่าสะพรึงกำลังเข้าสู่ร่างกายของเขาจากฝ่ามือทั้งสองข้าง พลังนั้นมีแหล่งพลังงานที่รุนแรงทั้งสองอย่าง หนึ่งในนั้นเป็นอย่างที่แข็งแกร่ง มันทั้งแข็งและร้อนและรู้สึกราวกับมีเพลิงหนืดไหลผ่านเส้นเลือดของเจียงอี้ไป ทำให้มือซ้ายของเขามอดไม่ขณะที่มือของเขาสั่นอย่างรุนแรงมากขึ้น ดอกบัวสามใบเองก็เกือบจะหลุดออกจากมือของเขาไป ส่วนอีกพลังหนึ่งก็มีหยินที่แข็งแกร่งมาก มันทั้งเย็นและนุ่มทำให้มือขวาของเขาชาจากความหนาวเย็นทันที เมื่อพลังงานนี้เข้าสู่เส้นเลือดที่แขนขวาของเขา เขารู้สึกราวกับว่าร่างกายซีกขวาทั้งหมดกลายเป็นน้ำแข็ง และเขาแทบไม่รู้สึกอะไรกับร่างกายซีกนั้นอีกต่อไป น่าสะพรึงอะไรเช่นนี้ทันใดนั้นเจียงอี้ก็เข้าสู่สภาวะมนุษย์ประสานสวรรค์เขาพยายามไม่สนใจว่าเกิดสิ่งใดขึ้นกับร่างกายของเขา เขาเกรงว่าเขาจะไม่สามารถทนต่อแรงกดดันได้และสลบไป ข้าจะทำอย่างไรดี ข้าจะกักเก็บพลังทั้งหมดนี้ไว้ที่ใดกัน ร่างกายครึ่งหนึ่งของเจียงอี้ถูกเผาไหม้ ส่วนอีกครั้งก็ถูกแช่แข็งเขาจึงเริ่มตื่นตระหนกพลังยังคงไหลเข้าสู่ร่างกายของเขา ทำให้ด้านซ้ายร้อนมากขึ้นและด้านขวาก็เย็นลงยิ่งกว่าเดิม ดอกบัวสามใบมีลักษณะเป็นอย่างที่แข็งแกร่ง แต่มันไม่ได้ถูกสร้างมาจากเปลวเพลิง แต่เป็นพลังงานบริสุทธิ์ แม้แต่ไข่มุกวิญญาณเพลิงก็ยังไม่สามารถปกป้องเจียงอี้ได้จากผลของสมุนไพรวิญญาณนี้ พลังที่รุนแรงนี้ไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือดของเขา และดูเหมือนว่าแม้แต่เส้นเลือดของเขาก็ยังเหมือนจะแตกซ่านไป นำพวกนี้เข้าไปในตันเทียนดูแล้วดูสิว่าตำหนักดาวจะรับมันได้หรือไม่ เจียงอี้เกิดความคิดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว หากตำหนักดาวหนึ่งดวงสามารถดูดซับพลังงานทั้งสองประเภทได้ พลังงานทั้งสองก็จะสามารถผสานรวมเข้าด้วยกันได้และกลับคืนสู่ปกติภายในตำหนักดาวของเจียงอี้ได้ นี่ดูเหมือนจะไม่ใช่ความคิดที่แย่นักดังนั้นเจียงอี้จึงใช้ศาสตร์นิรนามเพื่อส่งพลังทั้งสองประเภทเข้าไปในตันเทียนของเขา แต่ดาวทั้ง9ดวงในตันเทียนของเจียงอี้ไม่ขยับเลย มันไม่ใช่พลังที่หนึ่งในตำหนักดาวเขาจะดูดซับไว้ได้ ข้าจบเหแล้ว ร่างกายของข้าไม่มีทางดูดซับพลังเหล่านี้ได้จริงๆหรือ เจียงอี้เริ่มหวาดกลัวเป็นอย่างมาก พลังทั้งสองประเภทนี้เข้าสู่ร่างกายของเขามากเกินไป และมันยังหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ ซึ่งมันหยุดไม่ได้ และเมื่อพลังเข้ามาสุมอยู่ในร่างกายของเจียงอี้มากๆเข้า เจียงอี้ก็จินตนาการว่าร่างของเขาจะระเบิดออกเป็นชิ้นๆ ว่ากันว่าพลังน้ำแข็งของราชันอสูรน้ำแข็งจะช่วยให้ขอบเขตเทียนจุนสร้างวิญญาณเทพได้ เจียงอี้นึกถึงสิ่งที่โมเอ๋เย่าเอ๋อบอกเขา หรือว่าพลังน้ำแข็งเป็นพลังวิญญาณประเภทหนึ่งที่ต้องดูดซับโดยดวงจิตวิญญาณ ดวงจิตวิญญาณหลักของเขามีหน้าที่ดูดซับพลังทั้งหมดนี้หรือไม่นะ อย่างไรก็ตาม พลังงานทั้งสองประเภทนี้รุนแรงมาก หากเจียงอี้นำพวกมันเข้าไปในทะเลแห่งดวงจิต มันมีโอกาสที่จะสร้างความรุนแรงมากเกินไปและดวงจิตของเจียงอี้จะแตกออกเป็นเสี่ยงดวงจิตของเขามีค่ามากนัก เขาไม่สามารถปล่อยให้มันบาดเจ็บได้ ช่างมันเถอะ ยังไงเสียข้าก็จะตายอยู่ดี เจียงอี้เลิกคิดมากร่างกายของเขามีพลังงานเหล่านี้มากเกินไปจนเขาคิดว่าเส้นเลือดของเขาจะแตกซ่านได้ทุกเมื่อ เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องส่งพลังงานนี้เข้าไปสู่ทะเลแห่งดวงจิตของเขา เจียงอี้ต้องการจะบังคับให้พลังงานทั้งสองประเภทนี้มารวมกันในเส้นเลือดเพื่อดูว่าพวกมันจะต้านทานกันและรุนแรงน้อยลงได้หรือไม่ แต่เขาไม่คาดคิดเลยว่าพลังงานทั้งสองนี้จะไม่ถูกชะตากันมากเสียจนพวกมันไม่สามารถเข้าใกล้กันได้ ทันทีที่พลังงานประเภทหนึ่งออกมา พลังงานอีกประเภทก็จะหลบหนีไปมันเป็นไปไม่ได้ที่พวกมันจะเข้าใกล้กันเลย ข้าเสี่ยงเกินไปคราวนี้ข้าเลยเถิดไปแล้ว เจียงอี้ถอนหายใจทุกสิ่งที่เขาจะทำได้คือรอดูว่าเมื่อพลังงานทั้งสองเข้าสู่ทะเลแห่งดวงจิตของเขาแล้วมันจะเป็นเช่นไร
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ